สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนร่วมกันรักโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันโสภิตาสุรพินิจจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องชะตากรรมของปลาโรนันค่ะ ปลาโรนันจุดขาว 30 ตัวที่เข้ามาติดอวนจมปูของชาวบ้านนะคะ บริเวณทะเลสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อปี 2018 นะคะ ก็เป็นรายงานการค้นพบที่น่าตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าปลาโรนันนะคะ ก็จัดเป็นกลุ่มปลาทะเลที่หายากค่ะ ที่ประเทศไทยเราเองนะคะ ก็มีข้อมูลด้านชีววิทยาแล้วก็นิเวศวิทยาน้อยมากค่ะ ปลาโรนันจุดขาวนะคะแบบเป็นปลากระเบนขนาดใหญ่ค่ะ มีลักษณะคล้ายปลาโรนิน แต่มีปลายจะงอยปากแหลมเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็มีแถวหนามขนาดเล็กบนลำตัวด้านบนนะคะ ทั่วโลกนะคะ พบปลากระเบนในวงนี้ทั้งสิ้น 8 ชนิดค่ะ ในประเทศไทยนะคะ พบ 4 ชนิดค่ะ มีชื่อเรียกรวมๆกันว่าปลาโรนันจุดขาว สามารถพบได้ทางทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันค่ะ จากข้อมูลที่มีอยู่นะคะ ก็บ่งชี้ว่าปลาโรนันจุดขาวอาศัยอยู่ในน่านน้ำจากบริเวณใกล้ฝั่งไปจนถึงไหล่ทวีปค่ะ โตเต็มที่นะคะอาจมีความยาวถึง 223 เซนติเมตรสำหรับเพศเมียค่ะ และน่าจะมีความยาวถึง 300 เซนติเมตรสำหรับเพศผู้ โดยปลาชนิดนี้นะคะจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ที่ความยาวประมาณ 131 เซนติเมตรค่ะ รายงานจากการศึกษาเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะคะ จากรัฐควีนแลนด์นะคะในออสเตรเลียก็พบว่าปลาโรนันนะคะอาศัยกินปูแล้วก็สัตว์ที่มีเปลือกแข็งชนิดอื่นๆ ซึ่งปลาในวงนี้นะคะก็มีการออกลูกเป็นตัวค่ะ ภัยคุกคามสำหรับปลาโรนันจุดขาวนะคะ ก็คือการถูกจับทั้งที่โดยตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจค่ะ ด้วยเครื่องมือประมงนะคะ ทั้งประมงพื้นบ้านแล้วก็ประมงพาณิชย์ตลอดถิ่นกระจายพันธุ์ค่ะ ความที่เนื้อปลาชนิดนี้นะคะ เป็นที่ต้องการสำหรับการบริโภคในเอเชีย รวมทั้งครีบขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถขายได้ในราคาสูง ทำให้ปลาที่ถูกจับได้นะคะ มักไม่ได้รับการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ ว่ากันว่าปลาโรนันจุดขาวนะคะ เป็นปลากระดูกอ่อนที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดชนิดหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ โดยเฉพาะในประเทศอินโดนีเซีย เพราะว่าครีบหลังแล้วก็ครีบหางของปลาชนิดนี้นะคะ จัดว่ามีคุณภาพเยี่ยมค่ะ แล้วก็ขายได้ราคาสูงมาก มีรายงานนะคะว่าครีบคู่หนึ่งเนี่ยสามารถขายได้เกือบ 400 ดอลลาร์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็เป็นราคาเมื่อปี 1996 ค่ะ ความเสี่ยงต่อการถูกจับนะคะ ด้วยเครื่องมือประเภทต่างๆได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นอวนลากนะคะ อวนลอย หรือว่าเบ็ด ประกอบกับสามารถขายได้ราคาดีนะคะ จึงเป็นไปได้อย่างยิ่งค่ะว่าประชากรปลาชนิดนี้ลดจำนวนลงตลอดเขตการแพร่กระจายในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีการทำประมงอวนติดตานะคะ โดยมีเป้าหมายคือจับปลาโรนินแล้วก็โรนันค่ะ พบว่าปริมาณการจับลดลงอย่างมีนัยสำคัญในระดับโลกนะคะ นักวิทยาศาสตร์นะคะจึงจัดให้สถานภาพของปลาโรนันจุดขาวนะคะ มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ จากหลักเกณฑ์ของบัญชีรายชื่อสัตว์นะคะที่ถูกคุกคามในระดับโลกขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่า IUCN Red List นั่นเองค่ะ ปลาโรนันจุดขาว 30 ตัวที่เจอนะคะ ก็นับว่าโชคดีค่ะ ที่มีคนตั้งใจรับซื้อจากชาวประมงนะคะ เพื่อนำไปปล่อยคืน และแม้จะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่นะคะ โดยทีมสัตวแพทย์ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ที่บ่อพักของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงอ่าวไทยตะวันออก ทว่าสภาพของปลาที่บอบช้ำจากการถูกจับนะคะ บวกกับการขนส่งและคุณภาพน้ำที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันทำให้ปลาโรนันนะคะ ก็ค่อยๆตายลงเกือบทั้งหมดค่ะ เหลือรอดเพียงแค่ปลาโรนันขนาดเล็ก 1 ตัวและขนาดใหญ่ 1 ตัว ซึ่งเมื่อได้รับยาเข้าไปนะคะ ก็มีสภาพที่ดีขึ้น แล้วก็แข็งแรงพอที่จะได้รับการปล่อยคืนสู่ท้องทะเลค่ะ ข่าวดีในข่าวร้ายของเรื่องนี้นะคะ ก็คือการยืนยันสถานภาพการมีอยู่ที่เป็นปัจจุบัน แล้วก็แหล่งอาศัยของปลาโรนันจุดขาวในอ่าวไทยค่ะ ซึ่งอาจเป็นแหล่งรวมตัวเพื่อผสมพันธุ์ หรือว่าพื้นที่เลี้ยงดูตัวอ่อนของปลาโรนันค่ะ แนวทางการอนุรักษ์ที่สำคัญที่สุดในเวลานี้นะคะ ก็คือการเร่งสำรวจ แล้วก็ศึกษาแหล่งอาศัยในธรรมชาติค่ะ เพื่อกำหนดแนวทางการอนุรักษ์ที่เหมาะสมต่อไป ซึ่งอาจใช้แนวทางการซื้อคืนเพื่อไถ่ชีวิตนะคะ ในกรณีที่ชาวประมงเนี่ยจับได้ การทำความเข้าใจแล้วก็การสื่อสารประชาสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ก็จะช่วยให้ชาวประมงเนี่ยเกิดความมั่นใจในการรายงานข้อมูล แล้วก็ทราบแนวทางนะคะ การช่วยชีวิตในกรณีที่ติดเครื่องมือประมงมาโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ มาตรการทั้งหมดนี้นะคะ ก็ควรต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนค่ะ ก่อนที่ปลาโรนันนะคะ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะถูกจับออกมาจากทะเลไทยค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการ Climate Change Power จะมาพูดถึงวิกฤตปัญหาด้านใด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ